สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัทออโต้อีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะอยู่ที่บริษัทออโต้นะคะ สาขาที่หนึ่งนั่นเอง มีรถเก๋งซีดานน่าใช้นะคะ มาให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Honda City หนึ่งจุดศูนย์ V Turbo นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง เลย เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะกับราคาตั้งขายนะคะจะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่รายละเอียดด้านหน้าตัวรถเลยนะ ในส่วนของตัวข้างหน้านะคะคันนี้จะได้เป็นกระจังด้านหน้าโครเมียม ตัดกับตัวรถสีเทานะคะ สวยๆเลย สีเทานะคะ ต้องบอกก่อนเลยเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะคะพี่ รอยขนแมวนะแทบจะไม่เห็นเลยนะคะ ช่องรับลมได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลย ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวจัดมาให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวล้อก็มาพร้อมกับ ล้อแม็กอัลลอยนะคะ เดิมโรงงานเลย ขอบยางก็จะอยู่ประมาณ อ่าภายในซุ้มล้อนะ ไม่มีสนิมเลยนะคะ ดอกยางแน่นๆหนาๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดกับสีดำมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในตัว ในส่วนของตัวด้านในคันนี้ก็ได้เป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะพี่ๆตัวเบาะของเขาก็จะได้เป็นเบาะผ้าเดินด้ายตะเข็บสีขาวแบบนี้ ตัวเบาะระบายความร้อนได้ดีมากๆนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย แล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ เดิมๆเลย ไม่มีถอดไม่มีแกะมานะ รอยแต้มสีเดิมโรงงานนะคะ อยู่ครบหมดทุกจุดลูกค้าดูอ่ะ หัวน็อตประตูนะนี่เดิม ไม่มีถอดไม่มีแกะสติกเกอร์นะคะ ไม่มีลอกไม่มีร่อนเลย มาดูโครงสร้างรถกันนิดนึงนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะ เดิมโรงงานแบบนี้ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่ รอยเม็ดอาร์ตแท้เดิมนะไม่เคย เปลี่ยนหรืออ่าโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ บอกก่อนเลยพี่ๆคะกระจกแท้เดิมทุกบานนะคะของ Honda นะ มาดูในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวเบาะนะ ได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ สภาพเบาะสวยๆแบบนี้เลย พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างนะคะ นั่งสะดวกสบายไม่แออัดแน่นอนนะคะ หัวน็อตประตูนะคะ เดิมนะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมานะคะ รอยแต้มสีเดิมโรงงาน โครงสร้างนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเดิมนะ เรียงกันสวยๆฝังลึกๆแบบนี้กลมๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆ บอดี้ตัวรถด้านข้างนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้เลย รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตีลังกามาแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับเสาอากาศแบบคีบฉลักนะคะ ไฟท้ายได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะ ตัวโลโก้ตัวอักษรนะคะ อยู่ครบหมดทุกจุดเลย ถ้าเราจะเปิดห้องผู้โดยสารเราสามารถใช้กุญแจนะคะ กดค้างไว้นะ นี่ ห้องเก็บสัมภาระก็เปิดขึ้นมาทันทีเลยนะคะ พี่ๆใช้งานได้สะดวกสบายมากๆนะคะ ในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระนะคะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลยนะคะ เก็บของนะคะได้เยอะมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างนะมาพร้อมกับอุปกรณ์นะคะ แม่แรงยางอะไหล่นะคะ เรามีให้ครบ รอยซีลนะคะ ทางมะพร้าวเดิมโรงงานเลย รถไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะคะ หัวน็อตนะ หัวน็อตฝาท้ายเดิมนะคะ พี่ทั้งสองฝั่งเลย ไม่มีถอดไม่มีแกะนะคะ ลูกค้าดูไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ในส่วนของบอดี้ตัวรถฝั่งนี้นะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะคะ สภาพสวยแบบนี้เลยนะ นี่ แล้วสีนี้เป็นสีที่ดูแลง่ายมากนะพี่ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปสามารถซื้อคนเดียวจบเลย ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมนะคะ นี่ตัวเบาะสภาพสวยค่ะ ตัวเบาะไม่มียับไม่มีย่นเลยนะคะ หัวน็อตเดิมนะ ดูดิรอยแต้มสีเดิมโรงงานนะ อยู่ครบหมดเลย โครงสร้างรอยเม็ดอาร์ตเดิม อ่ารอยเม็ดอาร์ตเดิมแบบนี้เลยนะ เรามีบริการตรวจรถให้ลูกค้านะคะ ฟรีๆเลย ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะ แล้วก็มือเปิดเป็นแบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ มันเริ่มการตั้งแต่แผงประตูนะคะ กระจกนะ ปรับลงออโต้นะคะ บานคนขับนะคะ ก็กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้านะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยคันนี้ก็จะได้เป็นแบบ multifunction นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงนะ ผ่านบนตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะ รับสายวางสายได้นะคะ คันนี้นะเลขไมล์ของเขาจะวิ่งไปอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบหก กิโล เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะ รถเข้าศูนย์ตรงตลอดนะทุกระยะนะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของตัววิทยุนะคะ เดิมโรงงานสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแอร์อันนี้ก็จะได้เป็นแบบออโต้นะคะ แล้วยังได้เกียร์ออโต้ด้วย คันนี้รับประกันเลยว่าไม่ได้ใช้งานหนักมาแน่นอน ลูกค้าดูตั้งแต่เลขไมล์แล้วก็หัวเกียร์นะ นี่หัวเกียร์ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ คอนโซลหน้าสวยๆนะ ไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลยนะคะ ป้ายแดงของเขาก็เปิดตัวไปแล้วประมาณ ป้ายแดงเปิดตัวไปประมาณอยู่ที่ หกแสนกว่าบาท อ่าประหยัดจากป้ายแดงเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวมารับชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถห้องเครื่องกันต่อเลย ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะคันนี้ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซีนะคะ เป็นตัวเทอร์โบด้วยนะคะ ลูกค้า สภาพห้องเครื่องนะคะสะอาดแบบนี้เลย ไม่มีการรั่วไหลหยดซึมของคราบน้ำมันเครื่องเลยนะคะ รอยแต้มสีเดิมโรงงานอยู่ครบหมด สายไฟนะเลี้ยงให้สวยๆแบบนี้เลยพี่ๆไม่มีรอยหนูแทะนะ คานด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชน หรือว่าการเกิดอุบัติเหตุมานะคะ หัวน็อตฝากระโปรงทั้งสองฝั่งนะคะ เดิมไม่มีถอดไม่มีแกะแน่นอน แผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ รอย sealer รอยเม็ดอาร์ตรอยเหรียญบาทสวยๆแบบนี้เลย ก่อนส่งมอบนะคะ เราล้างทำความสะอาดเปลี่ยนถ่ายของเหลว แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าใหม่แน่นอนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคันนี้นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยได้เป็น Honda City หนึ่งจุดศูนย์ V Turbo นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ กับราคาตั้งขายนะคะ เพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ป้ายแดงเปิดตัวอยู่ประมาณ หกแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ นี่ฟรีดาวน์นะคะ จัดยอดได้เต็มเลย ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาท ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หากใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ หากใครสนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ